การที่เราทำโครงการนี้ก็เนื่องจากสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเราเห็นรวมทั้งข้อมูลที่ได้มาจากหลายภาคส่วนนะครับว่ามีโดยค่าเฉลี่ยก็เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณสามวันหลังจากที่รับทราบผลสวอปต้องนอนโรงพยาบาลที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งใช้เครื่องไฮโฟลต้องใช้อุปกรณ์ใช้อะไรที่มีต้นทุนราคาสูงซึ่งในปัจจุบันคนประมาณนี้ที่จะพอเพียงที่จะต้องเทิร์นไปในอนาคตจึงเกิดโครงการนี้นะครับส่วนสีเหลืองสีแดงที่เห็นตรงนี้เป็นสีและเราก็มีการเบิกทุกวันนะครับการเบิกก็ก็ต้องขอบคุณกรมการแพทย์นะครับที่ว่าเราทำอย่างไรให้สีเขียวกลุ่มคนที่นอนเฉยๆแล้วรอวันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองถ้าอย่างไรให้จะได้ลดลงนะครับต่อไปนะครับสไลด์ถัดไปเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นคนที่มีอาการน้อย แปดสิบจุดหก ร่วม หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยเป็นสีเขียวที่ไม่ได้รับยาเป็นสีเขียวที่นอนรอเฉยๆในโรงพยาบาล
เกรงว่าอย่างนี้นะครับ คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เวลาจะจ่ายยาออกมาเนี่ยจากจากกรมการแพทย์ อาจารย์ต่างๆที่เข้ามาร่วมปรึกษาหารือกันเนี่ยนะครับสืบเนื่องจาก ในระบบทางการสาธารณสุขนะครับ มันเป็นเรื่อง ช้าเนี่ยเพราะระบบราชการก็เป็นที่ทราบกันอยู่ ของกระทรวงสาธารณสุขไม่พอฮะพอแต่ว่าบางทีมันมาช้าก็เลยเตรียมสำรองไว้ก่อนเลยดีกว่า วัตถุประสงค์ของผมก็มีเท่านี้แต่ว่าไอ้ส่วนจะให้เรามีหกแสนเม็ดแต่ผมไม่ใช่หมอ ก็เลยขึ้นดีนะครับ
อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ร่วมประชุมใน ห้องรัตนโกสินทร์ ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ก็จะมีศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณใน แพทย์หญิงนฤมลสวรรค์ปัญญาเลิศนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมการเฉลิมผานพานิชนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน รองศาสตราจารย์ประชุมทางไกลอยู่แปดท่านนะครับ
ต่างที่ทุกท่านที่ได้ ได้ประชุมระบบทางไกลอยู่กับกรุงเทพมหานครวันนี้เหตุผลที่ ไม่ทราบว่าที่ทางการแพทย์เนี่ยก็จะแจกจ่ายมาให้ยาให้ยาตรงนี้ ให้มา ยา